อ่ะเช็คเช็คเสียงกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะถ้าได้ยินก็รบกวนบอกผมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ อ่ะบางคนเข้ามาอาจจะงงๆนะ รายการสดนะ เออมีอะไรก็ทักถามกันมานะครับ มีอะไรก็ทักกันมาถามกันมานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายทีนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเป็นคลิปนะมาเป็น รายการสดแทนนะครับ บอลมันเยอะ นะ จะบอกว่าไงดีบอลก็เยอะนะครับ คนด่าก็มีคนชอบก็มี เออ นี่นะคนเรานะครับ พอเวลาบอลเข้าเงียบกิ๊บหายเลยนะเออแต่เมื่อคืนบอลตายแม่งโผล่มาด่าผม ไอ้พวกใจแคบอะนะ เนี่ย ดูนะที่มันผ่านมานะครับ ตั้งแต่แดงเดือดแล้ว นะ แดงเดือดผมก็ให้เข้าไอ้สามคู่สามทีมเนี่ย มันก็เข้าไปสองแล้วก็ยกไปหนึ่งนะครับ คู่นี้ก็ยก แมนซิตี้กับวิลล่าผมก็ให้แมนซิตี้ลูกครึ่งครบสอง มันก็บวก นะลิเวอร์พูลเบอร์ลี่ผมก็ให้เบอร์ลี่ เบอร์ลี่ชนะด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย เพิ่งมาตายเอาสองคลิปเมื่อวานเนี่ย สองคลิปแต่ว่าลงวันเดียวไง เออ มีพวก มีพวก ไอ้พวกใจแคบอะนะ เนี่ย เห็นไหม เวลาบอลเข้ามันไม่โผล่หรอกไอ้พวกเนี้ย มันจะเป็นจะตายนะแต่พอเวลาบอลตายมามันโผล่หัว เหมือนตัวอะไรสักอย่างอะ ผมด่าแม่งเลย ไอ้ชิบหายแม่งเวลาบอลเข้าไม่มา เวลาบอลตายโผล่ดีจริงๆนะ มันเป็นโรคเหี้ยอะไรนะขาดความอุ่นหรือไงเนี่ย นะ ถามหน่อยดิ มาไอ้ดูไว้ เป็นโรคอะไรเนี่ย เออแม่งจะให้ผมวิเคราะห์เข้าทุกวันเลยหรือไง ใช่ไหม จะให้ผมวิเคราะห์เข้าทุกวันเลย มึงไปหาเทวดาไป ไม่มี นะ มันไม่มี มีก็บ้าแล้วใครจะมาวิเคราะห์บอลเข้าทุกวัน นะครับ บางทีผมก็รู้สึกแม่ง เวลาบอลเข้า พวกมึงก็หายกันหมดนะ กูถามเลยมีคนตามไหมเวลาบอลเข้าเวลามันบวกมา หรือว่าไง จ้อง แทงแต่บอลเสียเหรอ เออแสดงว่า แสดงว่าเราเป็นคนใช้ไม่ได้นะ มาผมมารายการสดแล้วใครจะว่าใครจะด่าอะไรก็มา แค่นั้นแหละนะครับ อ่ะสวัสดีพี่ชยศด้วยนะทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี พี่วลิศหรือเปล่านะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับ ยังไงรบกวนแจ้งผมมานิดหนึ่งนะในเรื่องของเสียงนะครับนี่เป็นรายการสดนะ นะครับ นี่เป็นรายการสดนะ เออ มีคู่ไหนก็ทักทายกันมาถามกันมานะครับ นะ เอางี้ แน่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  เนี่ยดูไว้อะ พี่ดูไว้อะ คิดว่าตัวเองแน่ไหมเจ๋งไหมเข้าทุกวันไหม เข้าทุกวันหรือเปล่า ถ้าเข้าทุกวันเอาสามทีมมาให้ผม ผมจะลงทีเด็ดให้พี่ทุกวันเหมือนกัน เออเอามาแบ่งปันสมาชิกดีกว่ามันจะได้บวกกันหัวทิ่มหัวต่ำเนี่ย นะไม่ใช่พอบอลตายมาแล้วจะมาโผล่ด่าผมอย่างเดียว ผมว่าผมอย่างเดียวนะครับ คือผมแม่งก็กดดันนะเว้ยไม่ใช่อะไรนะ ไอชิบหาย ทั้งข้างนอกข้างใน วี ไอ พี ครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่กดดันนะเวลาให้ทีเด็ดบอล กูก็พยายามแล้วเอาตัวที่ดีที่สุดคิดว่ามันดีที่สุดคิดว่ามันเข้าแต่มึงจะให้ มึงจะให้ผมหรือว่ากูเนี่ย ฟันธงบอลเข้าทุกวันเป็นไปไม่ได้ นะ กูถามหน่อยกูรู้ที่ดังๆอ่ะ ที่พวกมึงพากันไปดูช่องเขาอ่ะ เขาให้มึงถูกทุกวันไหม เออ ไอหานี่ก็กี่วันมาแล้วเนี่ย ไหนวะ เนี่ยตั้งแต่แดงเดือดมาหนึ่ง เนี่ยตั้งแต่แดงเดือดมา อันนี้ไม่นับแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า มันก็ห้าวันติดแล้วอะ ที่ไม่สะดุดอะ เออแล้วพอวันที่หกบอลไม่เข้า มึงก็โผล่มาจ้างนะ เอาผลบอลกันไหม <laughs> ผมแม่งก็กดไปมั่วเลย อะ จริงๆรู้สึก บางทีรู้สึกเหนื่อยนะ จะต้องมา อะไรกันนักกันหนา มึงก็เปิดใจกว้างๆบ้างดิชิบหาย ทำใจแคบไปได้บอลเข้ามามึงไม่โผล่มึงมาโผล่ตอนบอลผิด ไอ้พวกใจแคบเนี่ย ทำอย่างกับพวกมึงแทงบอลไม่เคยเสียกัน <laughs> นะกูก็เสียไม่ใช่ว่ากูไม่เสียชิบหาย เออพูดแม่งแบบนี้อ่ะวันเนี้ย ใครฟังได้ก็ฟังเถอะ บางทีสวัสดีครับพูดดีๆแม่ง มีแต่คนด่ากู ไอ้ที่ไปเนี่ยกูเป็นคนนะเว้ย กูเป็นคนนะเว้ย เนี่ยถ้าใครคิดว่าตัวเองเจ๋งอะเอามาสามทีมต่อวันเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ย เออมึงไม่ต้องมาพูดมากนะ ไม่ต้องอะไรนักหนาหรอก แบ่งปันกันมาดิ ไม่ใช่อย่างกับพวก อย่างกับพวกจะบอกว่าไงเดี๋ยวอย่างกับพวกเปรตอะเออโผล่มาไปถึงช่วงอะนะ อ่ะมาเข้าเรื่องที่เด็ดกันดีกว่านะครับ โอเคนะได้ยินนะได้ยินกันชัดเจนอยู่เนาะ เข้ามาก็กดไลค์ด้วยนะครับนะ หรือไม่อยากกดก็ เรื่องของพี่นะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยอยากจะเอาอะไรแล้ววะ รู้สึก หงุดหงิดนะ เวลาบอลเข้าแล้วมึงไม่มามึงมาตอนบอลตาย จิตไม่ปกติเลย อ่ะนะครับสำหรับใครมีคู่ไหนเพิ่มเติมก็ทักทายกันมานะทักทายกันมานะครับนี่เป็นรายการสดนะครับ อ่ะมายังไงดี ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็มีทักทายมาสองคนตอนเนี้ย เออที่เหลือก็ดูเฉย ไม่ทักทายกันมาได้ทักทายกันมาได้โดยเฉพาะพี่ดูไว้ทักทายผมมาได้ นะ ผมถามหน่อยวะ ไอ้บรรดาช่อง YouTube ที่ไปดูดูกันเนี่ย มันมีใครให้ถูกทุกวันไหม เออถามนิดนึงนะ ถ้ามีบอกมาหน่อยผมจะไปติดตามเขาเหมือนกัน นะครับ ไอ้ห่าห้าวันติดที่ไม่หลุดเลยแล้วมาหลุดวันเดียวโผล่มา โผล่มาบ่นซะละ นะไอ้พวกใจแคบนะครับ อ่ะมาเริ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิล ถ้าเสียง ถ้าเสียงมันกระตุกเสียงมันเสียงมันไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็รู้สึกว่า มันยังรู้สึกไม่ค่อยสบายอยู่นะครับเสียงมันก็ยังแปลกๆ แป่งๆอยู่นะ เออ อ่ะมาคู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ มีหลุดมาหนึ่งคู่แอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลคู่นี้ก็อย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไปในสามคู่สามทีมแล้วแหละนะว่าผมชอบในส่วนของแอสตันวิลล่ามากกว่านะครับ นะแล้วราคาก็ตอนนี้ก็โดดมาเป็นหนึ่งลูกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้ วิลล่าชนะได้นะลูกทีมของสตีฟบูธตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่เอาอะไรเลย นะครับไม่เอาอะไรเลยนะ เจ็ดนัดแล้วนะครับลูกทีมของสตีฟบูธถือว่าหนักอยู่นะอาการหนักอยู่นะครับวันนี้มาเจอเกมรุกของวิลล่าถ้าตัวผู้เล่นแบบนัดที่แล้วผมมองว่านิวคาสเซิลไม่รอดนะครับเชียร์วิลล่าดีกว่า นะ อ่ะใครมีคู่ไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ เข้ามาทักทายเข้ามาคุยกัน นะครับ นะ อืมพี่ชยศบอกว่าอะไรนะ ขอบอลสูงเยอรมันลีกสอง บอลสูงเยอรมันเหรอ บุนเดสลีกาสองใช่ไหมครับ อืม เนี่ยคู่ คู่คาร์ลูน น่าจะได้ นะคู่คาร์ลูนน่าจะได้นะครับคู่หัวค่ำนั้นแล้วก็ฮัมบุก แต่ฮัมบุกมันก็ บทจะยิงเยอะก็ยิงเยอะจริงๆนะบทจะยิงน้อยก็ยิงน้อย ผมไม่รู้จะบอกไงดีวะ เออแต่ถ้าจะให้ผมผมเลือกผมก็เลือกสองสองคู่เนี้ย นะครับบอลสูงนะ อ่ะเอางี้แล้วกันนะครับ ฮัมบูร์ก เออใช่คู่ฮัมบูร์กกับทางของคาร์ลูนะกับ คาร์ลูพบไฮเดนไฮม์น่าสนใจคู่เนี้ย ผมมองว่ายิงตรงคู่เดียวดีกว่ามั้งเนี่ยคู่เนี้ยน่าสนใจมากสุดแล้วครับ ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน อืม บอล อัตราการจ่ายสูสีนะเก้าสี่เก้าหก เก้าศูนย์เก้าห้าประมาณเนี้ยผมมองว่าน่าจะได้ว่ะคุณผู้ชมว่ะน่าจะได้ครับ นะ นี่เป็นรายการสดนะครับนะเผื่อใครเข้ามายังไม่รู้ยังงงๆนะครับ เนี่ยเวลาที่ผมเปิดโอกาสมาให้บ่นให้ว่าให้ด่าผมแล้วผมจะด่าคืนเนี่ย เออ ก็ไม่เห็นมีคนมาด่า นะ ชอบมา ชอบมาแต่เวลาบอลมันผิดนี่แหละ บอลเวลาบอลเข้านะหายเงียบกิ๊บไม่รู้ว่าได้แทงกันหรือเปล่า คือถ้าแทงบวกผมก็ดีใจด้วยนะไม่ใช่ว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้นะ เออมันก็ดีใจด้วยแหละนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า ผมจะพูดยังไงดีอะ คือบางทีบางคนนะผมผมขอใช้คำว่าบางคนนะบางคนไม่ก็ไม่แฟร์นะ นะครับ มันมันไม่แฟร์ไงผมก็เลยรู้สึกว่าผมหงุดหงิดนะครับ เวลาบอลเข้าหาย เวลาบอลตายโผล่อย่างเงี้ยนึกออกไหมโผล่มาแล้วก็มาอย่างนั้นอย่างนี้ เออ นะครับ เนี่ย ยังไม่ค่อยสบายยังไม่หายด้วยซ้ำอ่ะผมจะตอบคำถามแล้วกัน นะครับ <laughs> เสียงชัดเจนนะครับอ่าโอเคนะครับเก็บตังค์เพื่ออ่างเปิด เสียงมันกระแทกไปไหมหรือว่ายังไง รบกวนบอกผมนิดนึงนะ คือตอนเนี้ยวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ ผมก็ให้เด็กมันหยุดแล้วอะนะครับ ผมก็ให้เด็กมันหยุดแล้วนะ เพราะว่ามันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไงในเรื่องของโควิดมารอบสองเยอะชิบหายเออเฮ้ย กำลังจะฟื้นกำลังจะดีอยู่แล้ว แม่งมาอีกแล้วผมเบื่อชิบหายเลยวะ ไปมาก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะ รอบแรกผมก็จะตายห่าอยู่แล้วนะโควิดรอบสองมาผมสั่งเด็กหยุดแม่งหมดทุกคนเลย นะครับ มาทำงานอาทิตย์ละสามวันอ่ะ เออ ทั้ง ร้านเสื้อผ้า ทั้งงานเนี่ยงานมาตัดคลิปเนี่ยผมก็เลยสั่ง ทำงานอาทิตย์ละสามวันเออเป็นไปได้ไง เนาะมันมันก็แปลกๆผมเซ็งว่ะ นะ อ่ะแล้วก็อีก มาต่อกันเรื่อยๆแล้วกันผมจะไม่วิเคราะห์ เอฟ เอ ครับนะไปจับทิศจับทางกันเองแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า อืม เนื่องจากว่า เอฟ เอ ครับผมมองว่ามันไม่น่าจะใช้ผู้เล่นตัวจริงลงแบบสู้กันเต็มที่อ่ะนะมันจับทิศจับทางยากนะครับ อ่ะมาดูบุนเดสลีกาเยอรมันกันดีกว่าผมจะวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะเลเวอร์คูเซ่นกับวอล์ฟบวกนะครับผมชอบเลเวอร์นะ เพราะว่าเกมในบ้านของเลเวอร์โหดนะครับ ถามว่าโวล์ฟบวกดีไหมมันก็ดีฟอร์มดีนะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบประสิทธิภาพเกมรุกผมมองว่า เลเวอร์น่าจะได้นะในคู่นี้นะครับน่าจะได้น่าจะไหว นะครับ แต่ ถามว่ามันจะชนะกันขาดไหมไม่น่าจะขาดหรอกนะครับ นะ แต่มันมีสกอร์แน่คู่นี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นกับโวล์ฟบวกนะเดี๋ยวสูงดูกัน เฮ้ยสูงน่าน่าสนนะ สูงน่าสนนะครับ สูง สองลูกครึ่งควบสามน่าสนนะ ไปสูงดีไหมไปสูงดีกว่าง่ายกว่าครับเลเวอร์คูเซ่นกับโวล์ฟบวกนะครับ หมายศูนย์ห้ากับทางของอาร์เบไลป์ซิกนะครับราคาแปลกนะ ราคาแปลกนะครับ เออ จากที่แรกหนึ่งลูกเหรอ หนึ่งลูกแล้วมาเหลือ มาเป็น หนึ่งจุดสองห้า ไม่รู้ดิราคาแปลกผมขอวัดใจไม้แล้วกันนะ คือเข้าใจแหละว่าไลป์ซิกอันดับสองนะครับแต่สภาพโดยรวมเกมเรียนมันไม่ดีอะนะครับ สำหรับทางฝั่งของอาร์เบไลป์ซิกนะครับ นะ ผมว่าไม้แพ้ไม่เกินลูกนะถ้าถ้าราคาแบบนี้นะครับ อ่ะเอาบวกยูเนียนเบอร์ลินนะครับก็ผมชอบยูเนียนเบอร์ลินผมบอกไปแล้วเนาะ ในคลิปสามคู่สามทีมนะครับ อ่ะไปกันต่อครับ บิเลฟิลด์กับทางของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คู่นี้ ผมชอบแฟรงก์เฟิร์ตมากกว่านะเพราะว่าอะไร คือผมมองว่าเกมรุกของแฟรงก์เฟิร์ตจังหวะสุดท้ายมันคมกว่านะผมได้ดูได้ติดตามบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับ ถี่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะ ค่อนข้างที่จะเห็นในเรื่องของประสิทธิภาพเกมรุกนะ ของแฟรงก์เฟิร์ตผมมองว่าคมอยู่นะน่าจะได้น่าจะได้นะครับแต่ราคามันแปลกจังวะ ทำไมมันหล่นมาเหลือครึ่งลูกแล้ววะ เออ มันก็แปลกๆนะครับ ผมว่าน่าจะได้นะสักลูกหนึ่งนะครับน่าจะเหนื่อยแต่ก็น่าแต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันครับไปกันต่อครับไฟบวกกับสตุตการ์ดนะครับ คู่เนี้ย คู่เนี้ยไปสูงได้นะผมมองว่าสี่ลูกน่าน่าจะมีนะ นะครับ หนึ่งจุดเก้าสาม น่าจะได้น่าจะไหว นะไปสูงดีกว่า นะครับเผื่อใครเป็นสายสูงด้วยเนาะ แฮร์ธ่าเบอร์ลินกับวันเดอร์เบเมนนะครับบอลคู่นี้จบเสมอ ผมเลือกวันเดอร์เบเมน นะผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้นะ แต่ถ้าเจ้าถิ่นต่อปอน้ำแปดแปดโห มันไม่ work อะ อยู่วันเดอร์เบเมนดีกว่านะครับสู้ได้ฝีตีนก็มีอยู่นะครับสำหรับฝั่งของวันเดอร์เบเมน น่าจะไหวนะ ไม่น่าจะแพ้นะครับ อ่ะทักทายกันมาครับ กินน้ำมาเยอะนะครับก็ขอบคุณมากพี่ชัยยศนะครับบอลเตีย เดี๋ยวผมดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ไหนวะ <coughs> นี่มันยังมี คือผมก็พยายามนั่นแหละพยายามที่จะ เอ่อพี่ชัยยศผมขอหน้านี้ก่อนนะคือมันเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าไปเยอะก็ไม่ได้ครับนะ นะครับ พูดง่ายผมผมยังไม่มีสปอนเซอร์นะ อืม มาไปกันแบบเร็วๆแล้วกันนะครับกอโซสลาอิตาลีนะครับโรม่าสเปเซีย เอ้ยราคาแปลกจังวะ เฮ้ยราคาแปลกว่ะบอลคู่นี้นะครับ ผมมองว่าน่าน่าน่าจะเชียร์ได้นะสเปเซียนะครับถึงแม้โอเคละอาจจะดูแล้ว เป็นทีมที่มาตรฐานนะครับต่ำกว่าทางโรม่าแต่โรม่าช่วงนี้มันก็ฝืดๆนะครับนะ ผมเชื่อว่าสเปเซียน่าจะไหวกับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับกับราคานี้น่าจะไหวนะครับ ถัดไปครับเอซีมิลานกับอตาลันตานะครับผมมองว่ามิลานไม่ยอมแพ้นะเกมนี้นะครับ ได้อิบามาด้วยนะครับน่าจะข่มอยู่พอสมควร นะ คือสังเกตไหมเอซีมิลานเวลาที่มีทางด้านของซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับนัดที่แล้วก็ยิงไปสองลูกใช่ไหม กี่ลูกวะผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็เพิ่งกลับมาแล้วก็มายิงได้เลยนะครับ แล้วตำแหน่งจ่าฝูงมันค้ำคออยู่ไงพลาดมากไม่ได้นะครับผมมองว่ามิลานน่าจะสู้ได้นะครับอตาลันตาช่วงหลังก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเชียร์ได้นะครับเอซีมิลาน โอดิเนเซ่กับอินเตอร์นะครับยังคงเป็นอินเตอร์นะ ยังคงชอบอินเตอร์นะครับถึงแม้จะโอเคแหละราคาจะขยับไปเป็นหนึ่งลูกแต่ไปเลือกกันเราแล้วกันเอาในส่วนของครึ่งครึ่งอ่าครึ่งควบลูกก็พอนะครับ ฟิออกับโคโตเน่ ฟิออกับโคโตเน่ ไปสูงนะครับคู่นี้นะ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า น้ำอยู่ที่ เก้าสี่เก้าแปด นะครับ เก้าสี่เก้าแปด ไม่แย่นะไม่แย่แล้วแต่สำนัก นะ แต่ผมเชื่อว่าคู่นี้น่าจะยิงกันนะครับโคโตเน่มันก็อยู่ไม่ไหวแล้วแหละนะครับมันต้องยิงนะ อ่ะผมผมไลฟ์ว่ากี่นาทีแล้ววะเนี่ย เออนะครับ อ่ะหยิบในส่วนของเอ่อสกอร์สูงอีกสักคู่แล้วกันเนาะเผื่อสายสูงนะครับ เป็นคู่ระหว่างโมนาโกกับทางของโอลิมปิกมาร์เซย นี่ไงพอไลฟ์สดมันก็จะเลียวแบบนี้ครับนะมันจะมีอาการไออยู่นะครับต้องขอโทษขออภัย นะ ขอโทษจริงๆนะครับ สองจุดห้า ไม่แย่เลยครับ แปดเจ็ด นะ จ่ายน้ำต่ำนะครับส่วนสกอร์ต่ำจ่ายน้ำสูง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ได้ นะผมมองว่าคู่นี้น่าจะมันได้ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังผมแนะนำครับคู่นี้นะ ครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับ โมนาโกกับทางของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคนเข้ามาดูที่หลัง เขาจะรำคาญเนาะนะครับยังไงก็ ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับนะถึงแม้จะไม่เยอะเท่าไหร่ก็ตามนะ แต่ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยววันนี้ วันนี้ใครอยากดู stream สดบ้าง ก็คอมเมนต์ไว้นะคอมเมนต์คุยกันนะครับ มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างเนี่ย ซาแธมป์ตันอาร์เซนอลเหรอ อืม บอลบอลไม่ค่อยมีคู่ไหนที่มันน่าสนใจเลยวันเนี้ย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ตามเข้ามาแล้วกดไลค์นิดนึงนะก่อนที่จะออกจาก stream นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเจอไม่เคยเจอกับรายการสดทีเด็ดบอลแบบนี้นะครับกด subscribe ไว้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาก็จะมาอย่างเรื่อยๆ นะ คือช่วงนี้งานมันก็ค่อนข้างยุ่งนะครับ <laughs> นะ เนื่องจาก <laughs> ให้เด็กมันทำงานอาทิตย์ละสามวันนั่นแหละนะครับมันก็ ไม่ลงล็อกไม่ลงตัวนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนะสวัสดีครับ